สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมังกรนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่มีปัญหาค้างคาใจนะคะ ที่จะให้พี่ดาไขข้อข้องใจนะคะ หรือพี่ดาจะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ แล้วฟังให้จบคลิปนะคะ แล้วจะมีทางออกที่ดีแล้วก็ทางแก้พี่ดาจะแนะนำให้ว่าเราจะแก้แบบไหนนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวยสวยสวยสวยนะคะอืมแล้วพี่ดาก็จะกราบขอบพระคุณงามๆนะคะอ่าอันดับแรกเลยที่พี่ดาจะพูดถึงคือ เรื่องเกี่ยวกับงาน เรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การงานของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ก็มีงานเยอะเข้ามางานด่วนเข้ามาอยู่ แต่ก็ถือว่าคุณไปได้ดี เจ้านายก็ยังให้ความเอ็นดูอยู่สำหรับชาวราศีมังกร ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ คุณลงมือทำได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ส่วนเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีมังกรสำหรับคอที่ชอบเล่นลอตเตอรี่นะคะ ก็ให้เสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะคะ เพศตรงข้ามจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ แล้วใครที่ทำนิติกรรมเรื่องการเงินไอการเงินเกี่ยวกับเรื่องรถบ้านอะไรทำสินเชื่ออะไรพวกนี้นะคะ คุณไปทำได้เลย คุณมีโอกาสที่จะผ่านสูงนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เพศตรงข้ามจะเป็นฝ่ายที่เกื้อหนุนคุณอยู่นะคะสำหรับชาวราศีมังกร ส่วนเรื่องความรักความรักก็ถือว่า ถ้าคนที่แต่งงานแล้วก็ถือว่าจากที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันอะไรกันก็มาคุยกันมากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อหนุน กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็หันหน้ามาคุยกันเยอะขึ้น นะคะ ก็จะเป็นความรักที่ถือว่าอบอุ่น เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ท่านใดที่กำลังคบหาดูใจกันก็ถือว่ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีนะคะ มีอะไรก็โอบอ้อมอารีกันซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่คบหาดูใจกันนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ภูมิแพ้ด้วยนะคะ ช่องท้อง เข่า หลังขานะคะสำหรับชาวราศีมังกร อย่าชะล่าใจนะคะ ให้ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ถึงว่าอย่างอื่นก็ถือว่าดีแต่สุขภาพคุณก็ควรระวังนิดนึง นะคะ ในช่วงนี้ของชาวราศีมังกร สิ่งที่ที่พี่ดาจะแนะนำต่อไปนี้ก็คือให้ทำบุญเกี่ยวกับหนึ่งไปถวายโลงศพ นะคะเออไม่ใช่ถวายถวายโลงศพหรือไปทำบุญเกี่ยวกับโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพสีขาวนะคะอ่านะคะทำได้เลยนะคะในช่วงนี้จะถือว่าหนุนนำดีมากนะคะหรือใส่บาตรประจำวันเกิดนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มาฟังคลิปพี่ดาทุกๆท่านนะคะอ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ